มันจะเป็นห้องกระจกรู้สึกจะเป็นประตูกระจกแล้วก็เข้าไปก็จะเป็นห้องร้านลาบมาอยู่ขวามือด้านหน้าพี่เป็นตลอเลย
ที่เขาบอกว่าเขามีศูนย์นั่นก็คือปลอมแปลง อ้าง
วันนี้เราจะมาบุกสถาบัน Learning Center ที่อ้างว่าเป็นสาขาย่อยของวิทยาลัยเทคโนโลยีหนองเรือ ไทยเยอรมันจังหวัดขอนแก่น และมีการปลอมวุฒิการศึกษาด้วยค่ะ ไปติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ กรณีนายสายชนแสนคำอายุ 34 ปี ที่สอบบรรจุราชการของกรมขนส่งทางบกได้แล้ว แต่ไม่ปรากฏวุฒิการศึกษาในระบบของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หลังจากเรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขางานเทคนิคยานยนต์ ของวิทยาลัยเทคโนโลยีหนองเรือ ไทยเยอรมันที่ศูนย์รังสิตตั้งแต่ปี 2560 โดยนายสายชนได้เดินทางไปขอนแก่น เข้าพบกับดร.อิทธิศรีวันนู ผู้รับใบอนุญาตวิทยาลัย ซึ่งทันทีที่ดร.อิทธิทำการตรวจสอบนั้น ยืนยันว่าประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ที่นายสายชนได้รับจากคณะผู้บริหารที่ศูนย์รังสิตนั้นเป็นของปลอม นอกจากนี้ไม่ได้อนุญาตให้ตั้งศูนย์ หรือให้มีการเรียนการสอนนอกสถานที่แต่อย่างใดด้วย ผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังนายสายชน เพื่อสอบถามที่ตั้งของสถาบัน Learning House ซึ่งถูกอ้างว่าเป็นสาขาของวิทยาลัยเทคโนโลยีหนองเรือไทยเยอรมัน ก่อนจะทราบว่าตั้งอยู่บริเวณถนนรังสิตนครนายก จังหวัดปทุมธานี โดยนายสายชนได้อธิบายว่าสถาบันแห่งนี้ตั้งอยู่ติดกับสถานตรวจสภาพรถนครรังสิตและร้านลาบแห่งหนึ่ง โดยจะต้องเดินไปด้านหลังร้านลาบ ซึ่งจะพบกับห้องน้ำและด้านซ้ายมือก็จะพบกับห้องเรียนดังกล่าว จากการสอบถามพนักงานตอบสั้นๆเพียงว่าตนเพิ่งมาทำงานที่ร้านนี้ ห้องดังกล่าวตอนนี้เป็นห้องจัดเลี้ยง เวลามีประชุมหรือกินเลี้ยงต่างๆ ปัจจุบันไม่ได้มีการจัดเป็นห้องเรียนของวิทยาลัยแล้ว เมื่อเข้าไปยังห้องที่ถูกแจ้งว่าเคยเป็นสถานที่เรียนของสถาบันดังกล่าว ซึ่งอยู่ภายหลังตรงนี้ ก็ได้พบกับสถานที่ที่แปลเปลี่ยนไปเป็นสถานที่จัดเลี้ยงของร้านลาบแห่งหนึ่ง แต่ภายในห้องก็ยังมีสภาพของการเป็นห้องเรียน โดยมีเวที มีคอมพิวเตอร์อยู่ทางด้านขวา และมีลำโพงอยู่ทั้งสองฝั่งค่ะ
ตอนที่ผมนั่งเรียนนะพี่มันเป็นห้องโล่งๆอ่ะแต่ทีเนี้ยตอนที่ผมไปเรียนอ่ะมันจะมีเก้าอี้ประมาณ10ตัว เรียงไว้ให้แล้วก็นักเรียนก็เข้าไปนั่งนั่งแล้วจะมีคุณครูวนเข้ามาสอน มันมีเด็กก็มีมาเรียนเด็กเราเด็ก20ต้นๆเราก็ไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปเกาะแกะเราก็จะอยู่แบบ กลุ่มคนที่อายุไล่เลี่ยกัน36 37ก็อยู่กัน3-4คนอย่างเงี้ย ก็คุยกันก็ไม่เคยได้ถ่ายรูปจะไปถ่ายก็คือตอนที่ไปรับประกาศ พอมาถึงก็นั่งเขาก็จะมีสอนผมก็ต้องนั่งรีบจดทำชีตกันมั่งนั่งฟังอาจารย์เขาบรรยายพูดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
วิทยาลัยอาชีวะ ไม่ว่าเอกชนหรือของรัฐ ที่สอนตั้งแต่ปวช ปวส คือต่ำกว่าปริญญาตรีนี้ พรบการศึกษาไม่มีให้ตั้งศูนย์ไม่ให้ออกนอกสถานที่นะครับเสร็จแล้วก็คือที่ไปที่มาก็คือที่เขาบอกว่าเขามีศูนย์นั่นก็คือ ปลอมแปลง อ้าง ว่าตัวเองมีศูนย์ ว่า MOU กับสถาบันโน้นสถาบันนี้แต่จริงๆแล้วของผมไม่มี
น้องๆทุกคนลูกๆทุกคนรับประกาศนียบัตรไปคือเป็นของปลอมทั้งหมดใช่ไหมคะ
ของปลอมครับของปลอม
อืม
ของปลอม
ทั้ง30คนเป็นของปลอมทั้งหมดเลย
ทั้ง30 คนลายเซ็นอะไรก็ปลอม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ